สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมปั๊บ Kitti's Nursery นะครับ ก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงฤดูฝนแล้ว ก็เลยจะพามาทัวร์ไม้อวบน้ำแต่ละตัวกันนะครับ โดยเฉพาะ ต้นต้นนี้นี่เองนะครับ ก็ช่วงฤดูฝนเนี่ยไม้อวบน้ำหลายชนิดนะครับ ก็เริ่มที่จะแตกยอดออกมาใหม่ ซึ่งหนึ่งในไม้อวบน้ำที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆ แล้วก็เป็นไม้อวบน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะครับ ก็ก็คือนี่เลย ต้นเบาบับ แต่ต้นเบาบับที่ทุกคนเห็นกันส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเบาบับที่ใช้แต่งสวนอย่าง Adansonia digitata นะครับต้นนั้นก็จะเป็นเบาบับที่หาง่ายสุด แล้วก็นิยมนำไปแต่งสวน ใช่ไหมนะครับ แล้วก็โตไวสุดด้วย หรือเบาบับอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็ชื่อว่าเบาบับแกรนหรือก็คือเป็นเบาบับที่ต้นใหญ่แบบใหญ่มากๆ จะเห็นใน Avenue of the Baobab นะครับ ที่มาดากัสการ์แต่วันนี้เราจะพามารู้จักกับเบาบับที่หายากที่สุดนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เลย เบาบับซัวเรสนะฮะหรือว่าชื่อวิทย์ Adansonia suarezensis นั่นเองนะครับ จะอยู่ทางตอนเหนือของประเทศมาดากัสการ์ซึ่งด้วยความที่เขาหายากมากๆเนี่ย ก็นอกจากหายากแล้วเนี่ยเมล็ดยังเพาะยากด้วย รวมถึงในธรรมชาติเขาเนี่ย ดอกเขานะครับ จะอยู่ประมาณอยู่ประมาณเอ่อปลายยอดดอกสีขาว แล้วจากข้อมูลที่ผมเคยหามาเนี่ย ก็พบว่าจากเว็บไซต์ต่างประเทศนะ ก็คือเขาก็บอกว่าในตัวเบาบับเนี้ยมันจะไม่มีพืชที่คอยผสมเกสรให้กับมันเลย มีแต่ที่เขาคาดเดานะว่าเป็นค้างคาวจากประเทศมาดากัสการ์ก็คือค้างคาวในถิ่นถิ่นที่อยู่ของเขานะเขาคิดว่ามีแค่ชนิดนั้นชนิดเดียวก็เลยทำให้ตัวนี้เขาหายาก แล้วนอกจากนี้เนี่ยเอ่อยังมีเรื่องของการตัดไม้ไปทำฟืน แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ต่างๆด้วย ซึ่งเบาบับตัวนี้ก็โดนผลกระทบด้วยนะครับทำให้ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าน่าจะเป็นหายากที่สุด ก็ใกล้สูญพันธุ์แล้วด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูลักษณะต้นใกล้ๆกัน ก็สำหรับเบาบับซัวเรสนะครับ จะเห็นได้ว่าใบเขาเนี่ยจะเห็นก้านใบชัด ลักษณะเป็นเหมือนลูกไข่แบบนี้เลยนะครับ อืม แล้วก็ตรงปลายใบเนี่ยจะเป็นแหลมๆเหมือนคล้ายๆต้นโพใบโพนะครับ เป็นแหลมๆแบบนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้ชัดเลยก็คือซัวเรสเนี่ย ถ้าสังเกตเห็นขอบใบนะครับ จะเห็นว่ามันเป็นคลื่น อ่า จะเห็นว่ามันเป็นคลื่นแบบนี้ ใบใหญ่ หลักๆคือใบใหญ่ เส้นใบชัด มีแหลม แล้วก็ขอบใบเป็นคลื่นนะฮะสำหรับซัวเรส อีกวิธีหนึ่งที่จำแนกได้ชัวร์ที่สุดก็คือการดูดอก แต่ผมคิดว่าซัวเรสเนี่ยดูค่อนข้างง่าย ตัวอื่นเนี่ยใบมันจะคล้ายๆกันซะเยอะครับ อ่าผมมีทั้งหมดสองต้น เดี๋ยวพาไปดูต้นนู้นด้วย ต้นนู้นจะใบสีเขียวเข้มกว่า เห็นไหมจะเห็นว่าใบเนี่ยเป็นคลื่น อืม ลักษณะเหมือนที่ผมบอก คล้ายๆไข่ แล้วก็ปลายใบแหลม แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูตรงกิ่งเขานะครับ อืม จะเห็นได้ว่า อ่า ตรงสีน้ำตาลตรงนี้ครับ คือเป็นกิ่ง ที่เขาแตกกิ่งออกมาปุ๊บ จนถึงตรงนี้ แล้วเขาก็พักตัวไป ส่วนปีนี้นะครับ ช่วงฤดูฝนเข้ามาประมาณสองเดือนนะฮะ เขาก็เริ่มที่จะแตกยอดใหม่ แล้วก็ก้านสีเขียวเนี่ยก็เป็น ก้านที่เขาแตกใหม่เนี่ยก็ใหญ่พอสมควร เห็นได้ว่าแบบปื๊ดขึ้นมาถึงนี่เลย เขาจะแตกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่ง พอเข้าสู่ช่วง เอ่อ ฤดูหนาวฤดูร้อนเนี่ย ช่วงที่อากาศมันเริ่มแล้งนะ เขาก็จะเริ่มพักตัว ใบต่างๆเนี่ยก็จะหายไปหมดเลย ก็จะเห็นเหลือแต่กิ่งก้านนะครับ เขาถึงเรียกว่าเบาบับเนี่ยมันเป็นเหมือน รากต้นไม้ที่มันกลับหัว ก็คือเหมือนพุ่มไม้เขาเนี่ยเป็นเหมือนราก แล้วก็ตรงลำต้นเนี่ยก็เหมือนมันกลับหัวอยู่ นะครับ ทีนี้นอกจากซัวเรสแล้วเนี่ยเดี๋ยวพามาดูอีกชนิดหนึ่งก็คือ Adansonia perrieri นะครับ อ่า ตัวนี้ก็อยู่มาดากัสการ์ทั้งสองตัวเลย แต่ตัวนี้จะหาง่ายกว่า แล้วก็เป็นเบาบับ เขาว่ากันว่าเป็นชนิดที่โตเร็วอันดับสองรองจาก digitata นะครับ ตัวนี้ อืม ก็เท่าที่ดูเนี่ยรู้สึกว่า เอ่อ perrieri เนี่ยจะโตเร็วกว่าซัวเรสสักหน่อยหนึ่งนะครับ พวกนี้เนี่ยที่ผมปลูกอยู่ก็คืออายุเท่ากันหมดเลย เดี๋ยวมาให้ดูลักษณะของใบนะครับ อืม จะเห็นเลยว่าใบเขาเนี่ยจะเป็นเรียวๆ จะไม่ได้เป็นกลมๆเหมือนของซัวเรสนะ แล้วก็ไม่มีคลื่น สังเกตจะชัดเลยว่าซัว เอ่อ ซัวเรสเนี่ยขอบใบมันจะเป็นคลื่น แต่อันเนี้ยมันเป็นแบบ โค้งเรียบๆอย่างนี้มาเลย ไม่เป็นคลื่นนะ นี่ครับ ก็เป็น perrieri อีกต้นหนึ่งที่ต้นใหญ่พอสมควร ก็อายุเท่ากันหมด แต่ต้นนี้ ใหญ่สุดเลย อาจจะเป็นเพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าเป็นที่ลาดชัน แล้วตรงนี้มันก็เป็นเหมือนจุดที่น้ำมันไหลลงมารวม เป็นไปได้ว่าแร่ธาตุต่างๆมันอาจจะเยอะกว่า เดาๆ อ่ะ แล้วก็ จะเห็นว่าฟอร์มเขาเนี่ยกิ่งมันจะออกไปทางขวาเยอะเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้บริเวณด้านซ้ายเนี่ยมันมีต้นไม้ใหญ่ ทำให้ฟอร์มเขามันชี้ไปทางนู้นเยอะ อืม ก็ สำหรับเบาบับ ที่พามารู้จักก็มีสองสายพันธุ์นี้แล้วกันครับ เดี๋ยวอีกโซนนึงมีตรงนู้น เดี๋ยวเราพาไปรู้จักกับเขาดีกว่า ครับ และก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ได้พูดถึงเบาบับที่โตเร็วที่สุดนะครับ ชื่อว่า Adansonia digitata นะครับ คือต้นนี้ ที่เห็นว่าต้นเล็กเนี่ยก็เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ คืออายุเนี่ยมันไล่เลี่ยกับที่เราเห็นก่อนหน้านี้ แต่ว่าต้นเล็กเนี่ยก็เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเอาไปปลูกข้างบ่อนะครับ ซึ่งข้างๆบ่อเนี่ยมันเป็นดินที่เราแบบขุดออกมาจากข้างล่างใช่ไหมมันจะมีพวกก้อนหินต่างๆเนี่ยเยอะ ทำให้เวลาเรามาปลูกเนี่ยรากเขาแบบไม่ค่อยโตนะครับทำให้ต้นเนี่ยมันกลายเป็นต้นแคระไป แล้วก่อนหน้านี้ผมก็ ก็เลยถอนออกมา แล้วก็ตั้งทิ้งไว้กะว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยจะมาปลูก ก็ประมาณสัก สามสี่ เดือนเลยครับ ทิ้งไว้เดี๋ยวผมใส่รูปให้ดูเนาะก็น่าจะหน้าตาเป็นประมาณนั้น ซึ่งเราก็ทิ้งไว้ประมาณ สามสี่ เดือนเลย จน เมื่อเริ่มเข้าต้นฤดูฝนเนี่ยเขาก็แตกกิ่งใหม่เข้ามานะครับ ขณะที่เรายังไม่ได้ปลูกเลย สุดท้ายเราก็เลยเอาลงมาปลูก เขาก็ถึงรอดนะครับ ถือว่าทนมากๆเบาบับ ตัวนี้ digitata เดี๋ยวให้ให้มาดูใบนะครับ ตัว digitata ใบมันจะ ใบส่วนปลายเนี่ยมันจะเป็นเหมือนฟันเลื่อยเล็กๆแบบนี้ครับ อืมเห็นไหมเอ่ย อ่า จะเป็นเหมือนฟันเลื่อยเล็กๆแบบนี้กิ๊กๆ ใบมันก็จะเล็กๆไม่ได้ใหญ่เหมือน เหมือนตัวก่อนหน้านี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเบาบับอีกชนิดหนึ่งแล้วกันครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราทำป้ายแท็กหายไปแล้วนะครับไม่แน่ใจว่ามันชื่อเบาบับอะไร แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็น Adansonia za นะครับ แซด เอ ชื่อชนิด แซด เอ เลยสั้นๆนะครับ นี่ตัวนี้อยู่มาดากัสการ์เหมือนกันชุดนี้ก็เหมือนกับ digitata ก่อนหน้านี้นะครับก็คือปลูกข้างบ่อแล้วก็ดินเนี่ยมีแต่ก้อนหินทำให้โตช้า สภาพทรงก็จะแบบแปลกๆหน่อยครับ ฟอร์มมันก็แปลกๆโตแปลกๆเออฟอร์มไม่ค่อยสวยเหมือนกับต้นที่เราปลูกในดินทรายที่มันแบบ ร่วนซุยนะ โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูเบาบับอีกต้นหนึ่งแล้วกันครับที่อยู่ในป่าที่ผมลองไปปลูกไว้คิดว่าจะไม่รอดแล้วเดี๋ยวพาไปดู ครับนี่ก็เป็นเบาบับอีกต้นหนึ่งต้นสุดท้ายแล้วที่ผมบอกก็คือว่าตอนแรกเนี่ยเราก็ขุดออกมาจากข้างบ่อเหมือนกันแต่ว่า ต้นเนี้ย มันดูเหมือนจะไม่รอดแล้วเพราะว่า คือเพื่อนๆเขาเนี่ยมันผลิผลิแบบว่าแตกกิ่งอ่อนกันหมดมา ออกมาหมดแล้วอะแต่ว่าต้นนี้เขาไม่แตกผมก็เลยลองหักกิ่งเขาดูเลย หักแบบเนี้ยหักไปเลยเพราะคิดว่าไม่รอดแน่ๆ แต่ปรากฏว่าเนื้อข้างในเนี่ยมันยังเป็นเหมือนสีขาวๆอยู่นะประมาณว่ามันยัง มีชีวิตอยู่อะ ผมก็เลยลองเอามาปักลงตรงนี้แบบ เออมันคงไม่รอดหรอกมั้งปรากฏว่าเขารอดนะครับ นี่ ก็เลยยืดๆแบบนี้มันไม่ค่อยได้โดนแดด เดี๋ยวสักว่างๆเราก็จะย้ายเอาไปปลูกไว้กลางแจ้งแทนนะครับ เขาจะได้เติบโตเป็นต้นใหม่ซึ่งชนิดนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็น อ่าเบาบับเกกอรี่ <laughs> ไม่แน่ใจว่าชื่อชนิดอ่านถูกไหม แต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็นเบาบับจากออสเตรเลียนะครับ จำได้ว่าใบมันจะใหญ่ๆประมาณนี้ครับ ตัวเกกอรี่ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ พามาให้ดูเบาบับทั้งหมดกี่ชนิดนะ ทั้งหมด ห้า ชนิดที่ผมมีตอนนี้นะครับ ก็นอกจากนี้เนี่ยมันยังมีเบาบับแกนดิไดรี่ แล้วก็ยังมีโฟนี่อ่า แล้วก็ มาดากัสการ์ลีเอนซิส อีก สาม ชนิดนะครับ โดยประมาณนี้ละกัน ถ้าใครชอบก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ